เถียงนาอยู่กลางท่งนะจ้ะ อันนี้เฮ็ดเถียงนาไว้พัก เวลาเฮาเฮ็ดงานเสร็จแล้วเฮาก็ขึ้นมาพักอยู่เถียงนานี่ เถียงนาเถียงนี้น้ำท่วมมิดหลังคาเลยนะจ้ะ พุ้นน่ะ หลังคาสูง 4 เมตร เถียงนาเถียงนี้สูง 4 เมตร ท่วมหลังคาเลย แล้วก็ท่วมขึ้นไปพู้นข้างเทิงพุ้นละจ้ะ ทางขึ้นไปเมือบ้านพุ้นละ พุ้นน่ะ พู้นเห็นป่ายูคาบ่พุ้นน่ะ สุดๆ พุ้นละจ้ะ พู้น พุ้นน่ะ ท่วมขึ้นไปฮอดพุ้นเลยพี่น้อง ท่วมคักท่วมแน่ สูงปานใดก็ปีนขึ้นไปท่วมกัน นี่ล่ะ ช่วงน้ำท่วมจะอยู่บ่ได้เลยตรงนี้ อันนี้น้ำลงแล้ว เฮาก็ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนานะคะ อันนี้ก็จะเป็นบ่อเก็บน้ำ เก็บน้ำ สูบน้ำแล้วแล้วก็สิเก็บปลาจ้ะ นี่สิประมาณนี้ นาปังก็วิวดีดี สบายหูสบายตา